สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวท็อปของท็อปที่สุดของจอ Android นะครับ ตัวนี้นะครับ RAM 828 นะครับ จอ 2K นะครับ รองรับกล้องรอบคัน 360 นะฮะ กล้องรอบคันนี่อยู่ในจอเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้หมดนะฮะ 2D 3D นะครับ มีครบเลยนะฮะ หมุนรถได้อะไรได้ครบถ้วนนะฮะ นี่ครับ เป็นชุดออปชันแยกนะครับ built-in ฟังก์ชันนี้ในจอเลยนะครับผม built-in ฟังก์ชันนี้ในจอเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคนะฮะ 2 CPU 8 core นะครับ 2 CPU 8 core นะครับ 7862 นะครับ RAM 828 นะฮะ RAM 828 นะครับ Android 10 นะฮะตัวนี้นะครับ base เป็น Android 10 นะครับ จอ 2,000 คูณ 1,000 นะฮะ 2K นะครับ 8 core RAM 828 จอ 2,000 คูณ 1,000 นะครับ ความคมชัดนะครับ คมชัดมากนะฮะ จอ 2K จะไม่มีด้านข้างนะครับ เมนูจะอยู่ในจอเลยนะฮะ เลื่อนแบบนี้นะครับ รองรับ Netflix นะครับ Netflix รองรับนะครับ YouTube Google Map แบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับ ภาพคมชัดเนียนๆเลยนะตัวนี้ ภาพคมชัดมากนะครับ ระบบเสียงเป็น DSP built-in นะครับผม ตัวท็อปจัดเต็มแบบนี้เลยนะฮะ วัตต์เต็ม DSP นะครับตัวนี้นะครับ Google Map ได้นะฮะ แบ่ง 2 หน้าจอได้ครบนะครับ แบ่ง 2 หน้าจอได้ครบเลยนะฮะ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะฮะ ตัวนี้ใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ ใส่ซิมการ์ดได้ด้านหลังนะครับ จอมีพัดลมนะครับ fiber optic coax out นะครับ ครบเลยนะฮะเสา Wi-Fi มีให้นะครับ รองรับครบเลยนะฮะตัวนี้นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะฮะ เล่นภาพดีจริงๆครับตัวนี้ เนี่ยครับ ภาพคมชัดนะฮะ มี มี carplay ด้วยนะครับ carplay เป็นระบบ Wi-Fi นะครับเป็นระบบบลูทูธนะฮะ ไร้สายนะครับ ต่อ Apple CarPlay กับ ตัวมือถือ iPhone ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ ต่อ Wi-Fi ต่อบลูทูธนะครับกับ Apple CarPlay นะฮะ ต่อบลูทูธสักครู่นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ มาเข้าที่ แอปชื่อ CarLink นะครับ ตัวนี้นะครับ แอปชื่อ CarLink นะครับ มาแล้วนะฮะ นี่ครับเป็น carplay นะครับ ภาพคมมากๆนะครับตัวนี้ ภาพคมชัดมากๆนะครับ อันนี้ carplay นะครับ ตอนต่อ carplay มันจะ Wi-Fi จะตัดนะครับ ถ้าจะเชื่อมต่อต้องกด Wi-Fi อีกครั้งนะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ ตั้งค่า CAN bus ได้ครบถ้วนนะฮะ จอชัดมากนะครับ Netflix ได้หมดนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีให้ครบเลยนะครับ โอเคนะฮะ ทีวีออนไลน์ได้นะครับ ภาพคมนะฮะ จอ 2K นะครับ 2000 คูณ 1000 นะครับ ครบถ้วนเลยนะครับตัวนี้ ท็อปสุดนะฮะ แล้วก็รองรับกล้องรอบคันนะฮะ แต่กล้องรอบคันเราจะขายแยกกับจอนะครับสำหรับลูกค้าบางคนที่ไม่ได้ใช้กล้องรอบคันนะครับผม กล้องรอบคันก็จะมีเมนูลัดที่หน้าจอนะฮะเข้าได้เลยนะครับนี่ฮะ นะครับ
ให้ชัดๆ ในเรื่องของการรับประทานผักและผลไม้ด้วยค่ะ
ภาพชัดจริงครับตัวนี้
ผลเสียของการขาดวิตามินผู้สูงอายุแล้วก็อาการเนี่ยนะคะก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าตัววิตามินเนี่ยมันมีผลกับการทำงานของร่างกายทั้งหมด
โอเคนะครับ จอ 2K นะครับแรม8 128 นะครับ รองรับกล้องรอบคันนะฮะแล้วก็
ซึ่งอาการเริ่มแรก เนี่ย
Apple CarPlay นะครับ
ก็เริ่มจากอ่อนเพลียหรือว่า เบื่ออาหารแล้วมันก็
Apple CarPlay นะครับ ซิม 4G Wi-Fi 5G นะครับ
จะมีในส่วนของการขับถ่ายไม่ปกติ
ครบถ้วนเลยนะครับจากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ
แล้วก็จะมีอาการเหมือนกับผมร่วงเลือดไม่ดีภูมิคุ้ม